มิ้นท์นุ่งวันพีชโชว์เอวเอส สำหรับสาวมิ้นท์ชาลิดาถือว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากฝีมืออีกหนึ่งคน โดยเจ้าตัวนั้นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบและโฆษณาตั้งแต่อายุ 9 ปี จบจนปัจจุบันโดยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้เจ้าตัวยังถือว่าเป็นอีกคนที่ทั้งสวยทั้งน่ารัก เวลายิ้มก็ทำให้ละสายตาแทบไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ได้เปิดโหมดแซบแล้ว บอกเลยว่าหัวใจของเราอาจจะเต้นแรงจนผิดจังหวะไปเลยก็ได้ เพราะเจ้าตัวนั้นแซบมาก แอบอิจฉาในความหุ่นดีของเจ้าตัวจริงๆ ล่าสุดสาวมิ้นท์เนี่ยมาโพสต์ภาพในลุคเซ็กซี่จัดเต็ม ที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยนัก กับภาพแซบในชุดว่ายน้ำสีดำโชว์หุ่นสุดปัง โพสต์โชว์ LS ที่ทำเอา IG แทบลุกเป็นไฟ ยอมใจในงานหุ่นกับ inner สุดฮอตของเจ้าตัว ซึ่งภาพว่าเด็ดแล้ว ต้องบอกเลยว่าแคปชั่นของเจ้าตัวก็เด็ดไม่แพ้กัน โดยได้ระบุเอาไว้ว่า ความร้อนเหรอ สู้เราได้เปล่า แคปชั่น by คุณภู งานนี้ต้องเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความแซ่บของเจ้าตัวกันอย่างมากมาย